โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับโอกันเช่นเคยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะฮะน้องชายผมเองเจ้าบาสนะครับ วันนี้เอากีตาร์ยุคอะไรวะยุคแบบยุค emo อ่ะยุค 2000 ต้น
ยุคเพิ่ งหัดโยก
<laughs> ยุคเพิ่งหัดโยก วันนี้มีมา 3 ตัวนะครับ ก็เป็นกีตาร์ที่พวกเราก็สะสมกันนั่นแหละ แล้วก็จะมีอะไรบ้างอ่ะเราเริ่มจากตัวแรกกันก่อน ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะกับเจ้า Schecter C1 Elite นั่นเองนะ จริงๆ วันนี้จะเป็น Schecter หมดเลยนะ วันนี้คือผมจะเอามาเทียบ แล้วก็เราจะไปดูกันว่าพวกเราจะชอบตัวไหนมากที่สุดแล้วกัน
อ่า
เนาะแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้า Schecter Damien 6 จริงๆมันจะต้องอ่าน Damien หรือ Damien วะ Damien แล้วกันนะอ่ะ
อะไรก็ได้
โอเค
เหมือน Elite กับ Elite นั่นแหละ
คือตัวนี้ปี Elite จะเป็นปี 2002 นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปี 2007 แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของเจ้าบาส
2008
2008 เป็นเจ้า Schecter C1 Black Jack
แจ็คแจ็คใช่ครับ
เป็น C1 Black Jack เนาะเป็น 6 สายหมดเลยนะครับ ในเรื่องสเปคอันนี้เพื่อนๆลองไป search ดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะเพราะว่าพวกผมก็จำไม่ได้นะฮะโอเค วันนี้มาไวไปไวกันหน่อย เดี๋ยวเราลอง test ทีละตัวเลย ผมจะเริ่มจากปีเก่าสุดก่อนนะฮะ ปี 2002 มา
C1 Elite
C1 Elite กันก่อนเลยนะครับวันนี้เอฟเฟกก็ใช้ง่ายๆเลยก็เสียง clean เสียงแตกง่ายๆนะครับลวกๆหน่อย <laughs> นั่งพื้นกันคิดเอากันนี่เดี๋ยวเอาเป็นเสียงอะไรเสียง
บ้าน
clean
เสียง clean ก่อน
อันนี้เป็น PU ตัวหลัง ตัวกลาง โอ้โห อ้วนเป็นลูกขนุนเลย
โลมาอึบเลย
โลมาเยอะมาก อันนี้ตัวหน้า Schecter C1 ก็จะมีตัดคอยด้วยนะฮะ ผมตัดคอย เอ้ย อันนี้ทำมาตัดไม่ได้
อันนี้ ทำไม่ได้
จริงๆมันตัดได้นะ จริงๆจริงๆมันตัดได้นะ มีความอ้วนๆเนาะ
ทุ้มๆอ้วนๆด้วยความที่มันน่าจะ low output
อ่ะเป็นเสียงแตกบ้าง ตัวนี้ใส่สายเบอร์ 11 49 อันนี้หัวแอม pure เลยนะ คือไม่ได้มี
โมดูลใด
ก้อน boost อะไรเลย เราจะยังไม่พูดนะว่าจะชอบตัวไหนที่สุดแล้วกัน
ๆลองฟังดูครับ
ลองฟังเรื่อยๆ โอเคป่ะ เราไปต่อที่ตัวที่ 2 กันเลย ตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้า Schecter Damien 6 แล้วกันนะครับ ตัวนี้ตัดคอยได้ <laughs> ตัวนี้เป็น EMG H4 เอาเสียง clean กันก่อนแล้วกันเนาะ นี่ตัวหลังนะ อันนี้ตั้งสายไม่เหมือนกันนะน่าจะเป็นตัวนี้ตัวเดียวเลยที่ตั้งเป็น drop D
ก็คือ E ตรง แล้วเอาสายหนึ่งลงมาหนึ่งเสียง สายหกสายหก
สัตว์
ให้ข้อมูลมั่วด้วย
มันก็คือ feel EMG นะแต่มันชัดนะ
แต่มันไม่ได้แข็งจนกรอบเหมือน 8185 ที่เป็น Active ตัวนี้เป็น Passive นะครับ
อ่ะอันนี้เป็นตัวกลาง โอ้มันเปลี่ยนไปเลยอะ
ก็จะมีความแบบ
อ่ะตัวหน้า
มันจะมีความโปร่ง
อันนี้คือมันเป็น EMG HZ ที่หลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วก็ไม่รู้จักเนาะมันคือ Passive ที่ไม่ใส่ฐาน อ่ะเสียงตายว่าง
ๆดุดันนะ
คิดไปเองป่าวว่าแบบว่าเหมือนแบบ C1 Elite มัน
ตูดหน่อยตัวนั้น ตัวนี้จะแบบพุ่งๆสกู๊ปนิด
แต่ไม่ติดมือเลยนะเอาพูดอะเอ้ยได้ยินเลยสดนั้นป่ะที่มันมีเสียงตรงเนี้ยออกอะรู้สึกได้เลย
สกู๊ป วองแวงวอง
เนี่ยปลายปลายแม่งมี
มี วองแวงแวงวะ
ไม่รู้ว่ามันจะได้ยินหรือเปล่านะครับมันจะมีปลายปลายถ้าเกิดเรา
เสียงมันดัง
เสียง resonance ตรงเนี้ย
วิ่ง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 
เสียงตรงสายเปล่าตรงเนี้ยเวลาที่เราคาดไอ้ fret warp อะตรงเนี้ยมันจะช่วยให้หายไปนะ
พี่โดลองดีดตรงหัวเสียงเป็นไงลองดีดตรงหัวดีดเลย เนี่ยเสียง
<laughs>
อย่างเงี้ย แต่มันจะดังเบาๆครับมันจะดัง งองแงงแงงอย่างเงี้ย
ไม่แต่ถ้าเกิดเราใส่แบบ boost เข้าไปมันก็จะพุ่งขึ้นอีกนะโอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรายังไม่พูดแล้วกันว่าเราชอบตัวไหนกันโอเคมาตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว C1 Black Jack ตัวนี้เพิ่งได้มา
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งได้โดยประมาณโอเคเอามาเสียง clean ก่อนอันนี้จะเป็น สวิตช์ 5 ทาง
C sharp สวิตช์ห้าทางครับใช่ครับสวิตช์ห้าทาง
ไอ้พวกนี้จะเป็น3ทางหมดเลย
สามทางแต่ split coil ได้ตัวนั้นอันนี้ split coil ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
สวิตช์ห้าทาง
อ๋อมันเป็น5ทางอยู่แล้วเออใช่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 โอเคมาเรามาลอง
มันตัดคอไปแล้ว
test กันดูก่อนเริ่มจากเสียง clean กันก่อนแล้วกันนะกับเจ้า Black Jack ตัวนี้นะครับ
ปิกอัพตัว bridge
ใช่เป็นตัวหลังสุดตัวนี้มัน5ทางเนาะ โอเค volume ไม่เปิด <laughs> มีไว้อยู่โอเค โอ้ รู้สึกสว่างเนาะ
มันตัวนี้จะรู้สึกใบเบสไม่ได้ตูดไม่ได้บวมเหมือนตัว C1 Elite
อ่ะคราวนี้เป็นแก๊กผสมคือไอ้สองตัวนี้มัน3ทางเนาะตัวนี้มันจะเป็น
ตัวนี้เป็น5 ทาง
5 ต้องเล็งดีๆเหมือนกันนะ <laughs> โหวูบ ตามสไตล์
volume level drop
จะรู้สึกได้ว่ามันวูบไปเลย
สไตล์แบบ การตัดคอยกีตาร์สมัยก่อน
วูบชัดเจนเลยแค่ตัวกลาง โห
อันนี้เบสมา
เบสมาแต่ว่ายัง bright อยู่นะยังรู้สึกว่ามันยัง
ยัง bright ยัง bright
bright อยู่
เสียงไม่ค่อยหนีกับ bridge มาก
อ่ะโอเคเป็นแก๊กผสม ตัว neck
หรือถ้านับหนึ่งจากตัว bridge ก็ตัวที่สี่
ตัวที่
อ่ะ drop เหมือนกัน
4 drop
มันตัดคอย
ตอนเป็นกีตาร์ยุคใหม่ๆมันไม่ค่อยเป็นอาการดีนะ
ไม่วูบไม่วูบหนักแต่ก็วูบนะแต่ก็ไม่วูบหนัก
ไม่ ค่อยวูบ เออตามราคา
ตามนั้น แต่มันก็จะได้แบบความแบบโปร่งๆ bright ๆฟุ้งฟิ้ง
อ่ะ อืม อ่ะตัวหน้า มันไม่อมเหมือน C1 เนาะความรู้สึก
ใช่ใช่คือตัวนั้น C1 เบสมันจะใหญ่ๆ
เออ
ตูดมันจะโลโลหน่อย ตัวนี้แบบ
อ่ะ ตัวนี้มันมันออกทุกย่านอ่ะมันมีความรู้สึกมันออกทุกย่านใช่โอเคมาคราวนี้เสียงแตกมา แต่นี่คือรู้สึกอย่างหนึ่งเอาไม่เกี่ยวกับเสียงนะคอตัวนี้
ใหญ่มาก
อ้วนมากใหญ่แบบ
คอแบบผม
ถ้าเทียบกับสองตัวนี้คือแบบ
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกว่าโลที่ตูดมันเยอะมากเลย
มาเลยเพราะใส่เสียงแตกโล โลมา โลมา อืม
มันมีความคล้าย C1 นิดนึง
ใช่มัน
เออมันมีความคล้าย
เรื่องแต่ตูดมันไม่เท่าแค่นั้นเอง
มาเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่าเอาเป็นแง่แบบว่าทีละโทนเสียงดีกว่าเอา clean ก่อนชอบตัวไหนสุดเลือกก่อนเลย
ต้องกีตาร์ตัวเองเลยครับ Black Jack แน่นอนเพราะว่ามัน JB59 เนาะถ้าสมัยก่อนมันก็จะเป็นมิตรต่อเสียง clean
ยุคคลาสสิก
ใช่
เรียกว่าคลาสสิก
ใช่ในยุคนั้น
ถ้า clean นะผมให้ JB เหมือนกัน เออให้ Black Jack ไม่ใช่ให้ JB ให้ Black Jack เหมือนกันรู้สึกว่าแบบ
มันจะไปปรับแต่งง่าย
ว่าถ้าใส่พวกโมดูลแล้วมันย่ามันครบอะ
อ่า
เออแล้วเหมือนแบบมันมีความติดมืออะไรแต่บางอย่างที่รู้สึกเอออันนี้
โอเค โทนนั้นโทนนั้น
โทนนั้นเสียงแตกเสียงแตกเรื่องยากมากเลยอะ
เสียงแตกเหรอ
กูขอเลือกก่อนได้ไหมกูให้ดาเมียน
ดาเมียนเหมือนกัน ดาเมียนเหมือนกัน
<laughs> กูให้ดาเมียนใช่กูรู้สึกว่ามัน
ผม มันสกูปตูดไม่ใหญ่เกิน
ตูดไม่ ตูดไม่ใหญ่เกิน
scoop mid ดีแล้วก็ไม่แหลมบาด
ใช่ไม่แหลมบาดรู้สึกได้อาจจะไม่รู้เพราะด้วยสายหรือเปล่าเพราะว่าไออย่าง2ตัวเนี้ย C1 กับเจ้า Black Jack มันใส่
อ่าฮะ
11 49 เองแล้วก็
อ่าใช่
ตั้งเป็น drop C sharp
ใช่มันลงมาครึ่งเสียง
แต่ว่าตัวเนี้ย มันใส่ 10 52 แล้วตั้งเป็น drop D อันนี้อาจจะส่วนหนึ่งนะแต่แค่รู้สึกว่าถึงสุดท้ายสายมันใหญ่อะ
อืม
low มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ขนาดนั้นอะเรื่องการจับถือให้ตัวไหน
อ่ะพี่โอเลือกก่อน
กูว่ามึงตัวเดียวกับกูแน่กูให้ C1
ตีใช่ตัวนี้
ให้ C1 แต่ว่าถามว่าคือถ้าในแง่
คอแม่งดีมาก
rhythm อ่ะก็คือให้ตัวนี้
อ่ะถ้า rhythm อย่างเดียวนะ
ถ้า rhythm อย่างเดียวให้ตัวนี้เพราะว่ามันมีความแบบคอแม่งใหญ่อะคอแม่งเหมือน
ถ้าอย่างเดียวนะ ยกเว้นแต่ว่าผมมือใหญ่ด้วยผมก็เลยไม่ค่อยติดขัดอะไรกับตัวนี้
character คอมันจะเหมือนพวกตระกูล Gibson Les Paul เลย
โอ้เหมือน Les Paul เบ๊ะเบ๊ะ
เหมือนมันอาจจะไม่ได้เป๊ะนะแต่แค่รู้สึกว่ามันใหญ่มันใหญ่มาก
เบ๊ะ
โดยรวมวันนี้รู้สึกว่าถ้า มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยเนาะ
บางคนก็ชอบโลโลบางคนก็ชอบนะมันก็แล้วแต่คน
จริงๆจริงๆใน gen เนี้ยที่เป็นของ Schecter ที่ตอนนี้มันเป็นผลิตเกาหลีหมดเลยครับถ้าเป็นในปัจจุบันตอนนี้มันน่าจะเป็นไม่น่าอินโดป่ะ
ใช่ อ๋อใช่ใช่ อินโด ไปอินโดซะส่วนใหญ่ละ
เป็นไปอินโดแล้วอันเนี้ยคือผมจะรู้สึกว่าถ้าเป็นในยุคของเกาหลีอะ Schecter จะค่อนข้างมีความแบบคุ้มอะ
งานดีมาก
งานดีมากแบบ
ต้องพูดก่อนสมัยที่มันออกมามันก็ไม่ถูกนะ
มันก็ไม่ถูกนะราคา
มันก็ไม่ถูกนะมันก็ 2-3 หมื่นเหมือนกัน
ใช่อัน นี้ผมบอกราคาให้แล้วกันเนาะผมจำราคามือหนึ่งไม่ได้แล้วกันแต่ว่าเอาเป็นว่าผมจะพูดในราคาของมือสองแล้วกันเนาะ
มือสองที่ไปจับมานะ
ที่ไปได้กันมาแล้วกันเนาะตัวเนี้ยผมได้มาอยู่ที่ Schecter C1 Elite เนี่ยได้มา 18K 18 บาทเท่านั่นเองส่วนตัวนี้ผมจะบอกว่าได้มาถูกสุดถูกสุดๆให้ทายกันก่อนทายกัน
ให้ทายก่อน 5วิ
ในใจเลย โอเคพอ
พอละ
<laughs> ตัวนี้ผมได้มาถูกมากครับผมได้มาอยู่ที่ 8K งงไหม
ถูกมาก
ถูกมากแต่ว่าตอนนั้นอ่ะคือพี่เคยมีจำได้ใช่ไหมเมื่อก่อนมีอยู่ตัวหนึ่งเนาะ
อ่า
ก่อนตอนแล้วก็ขายทิ้งไปอ่ะคือตอนนั้นอ่ะผมซื้อ 26K นะตอนนั้นพี่ซื้อต่อพี่พลไง
ยุคนั้น น่าจะ10 กว่าปีกูเกิน
มันคือตัวนี้คือตัวที่พี่พลอ่ะเอาไม่ใช่ตัวนี้นะหมายถึงว่าตัวที่ผมซื้อตอนนั้นอ่ะเป็นตัวที่พี่พลอ่ะเอาขึ้น
ตัวนั้นตัวนั้น
คอนเสิร์ต First Cat เป็นตัว main หลักใช่เป็นตัว main หลักเลยแล้วแก
ตัวแรกใช่ไหม
ก็เหมือนเอา E-Light ไป spare แต่ใช้ตัวนี้เป็นหลัก ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวแรกในไทยเลย ของ Damian Six นะ ใน main ปัจจุบันตอนนี้ Damian Six ยังมีขายอยู่ แต่ว่าหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปแล้วครับปิกอัพก็ไม่ใช่ EMG และราคา drop ลงมาแล้วนะ ราคาเหลืออยู่แบบประมาณ 14K
อ่าใช่ใช่ผม
ราวๆเนี้ย 14 15K ไม่เกินเนี้ย
ประมาณหมื่นกลาง
แต่สเปคจะไม่ใช่อันนี้แล้วนะ แต่ยังใช้ชื่อเดิมอยู่ลักษณะคอที่
ๆใช่ครับ
fret มีค้างคาวเหมือนเดิม แต่หัวก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบเดิมหรือเปล่า ส่วน Black Jack ได้มาเท่าไหร่นะ 12K
สิบสอง
อันนี้มือสองนะคือต้องบอกก่อนว่าที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยคือมือสองหมดเลย 12K อันนี้คือ 12 ใบเทา ราคามือหนึ่งตอนนั้น
อุ้ย
น่าจะมี 20,000 กว่า 30,000นะ20 30 มา 20,000 ปลาย
20,000ปลายอ่ะ 30,000ต้นอะไรประมาณเนี้ย
แล้วในซีรีส์ Black Jack อ่ะ ผมจะบอกว่ามีหลายซีรีส์มาก มี baritone ด้วยมึงรู้ป่ะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
มีนะมีเว้ย
แต่มันจะมีล็อตหนึ่งที่เก่ามากๆที่มันเป็นตัวไพ่
ไพ่ใช่
โหล็อตนั้นคือหายากมากที่สุด
หาไม่ได้เพราะว่าหาเหมือนกัน คือตอนนี้ผมกับบาสกำลังแบบเหมือนไล่เก็บพวกในตระกูล Schecter ทั้งหลายเลย ก็คือจะมีที่ผมจะเก็บอยู่ก็จะมี C1 ตัวที่เป็น Semi Hollow ที่เป็น EA EA ไม่ใช่
Semi-Hollow คลาสสิก
EA ก่อน
EA R EA
คลาสสิกอะคลาสสิกมันจะเป็นตัวที่ลายดอกไม้
ลายดอกไม้แล้วเฟส12มันจะเป็นคล้ายๆธงเขียวคลาสสิก
ใช่ อันนั้นอะอันนั้นน่ะอยากเก็บเหมือนกัน แล้วก็จะมีตัวนึงก็จะคือ C1 Custom อีกตัวหนึ่งที่เหมือนที่หัวหรือตรงไหนไม่รู้มันเป็นรูปสัญลักษณ์ของไอ้ลูกเสือ คือที่วันนี้ผมทำคลิปกันอะเพราะว่าหนึ่งเลยอะหลาย ๆ คนแบบทั้งเม้นถามทั้งทักถามเยอะมากเกี่ยวกับ Schecter
Schecter
แล้วคือพวกผมอะเอาจริง ๆ ผมไม่ค่อยอินกับ Schecter
รุ่นใหม่
ใน gen ใหม่ ๆ เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนหนึ่งผมกับบาสอะคือโตกันมาในยุคของแบบยุค 2000 ต้น ๆ ด้วยส่วนหนึ่ง
ๆคือต้องพูดว่าในยุคนั้นผมไม่มีตังค์อ่ะผมไม่มีตังค์ซื้อ
เออทั้งเออ ยังไม่ได้มีตังค์ซื้อกันอ่ะเออพูดง่ายๆแล้วคือผมอินกับยุคนั้นมายุคที่เป็น emo ยุค
ถ้าแบรนด์ยุคนั้น
metalcore อะไรพวกนั้นอ่ะ
มันย่อมเยาและคุ้มค่าแต่มันไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะยุคนั้นก็ย่อมเยาคุ้มค่าสมัยนั้นก็จะมี
อ่าใช่ อืม
Gibson
คือต้องบอกก่อนว่าคือไม่ได้บอกว่ามันคุ้มค่าที่สุดสำหรับทุกคนนะ
Fender อ่า
อันนี้ต้องประเมินกันก่อนว่าในความคิดพวกผมอ่ะมันคุ้มค่าเว้ยด้วยความที่หนึ่งเลยอะในราคาณตอนนั้นด้วยแล้วก็มันคืองานเกาหลีด้วยส่วนหนึ่งส่วนตัวผมเองนะ
สเปคที่มันให้มาเอ่ย
เรื่องสเปคที่มันให้เอ่ย
งานเอ่ย
งานเอยแล้วก็พวกaccessory อะไรต่างๆ ที่มันให้มาถือว่าค่อนข้างครบครัน ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ผมก็เลยกลับไปไล่เก็บกีตาร์ Schecter ที่เป็นปีของเออเก่าๆที่เป็นงานเกาหลีซะมากกว่าที่จะไปซื้อใหม่ถามว่าตัวใหม่ๆดีไหมดีครับ
เก่า
แต่ว่าสำหรับผมผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงจริตสักเท่าไหร่อะไรแบบนั้น
ๆมันเหมือนกับย้อนวัยย้อนยุคเนาะ
เอออะไร
ก็เหมือนแบบอยากได้ตอนนั้นแล้วมันไม่เคยได้อ่ะ
โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในวันนี้เนาะสำหรับใครที่อยากจะให้ผมเอาตัวไหนที่พอผมจะหามาได้แล้วกันที่ผมจะหามาได้แล้วกัน <laughs> เนาะถ้าหามาได้หรืออาจจะเป็นคอนเทนต์ในเรื่องอื่น หรือจะเป็นเรื่องไหนอีกก็เม้นต์กันเข้ามาได้ครับ แล้วก็ติชมกันได้ด้วยเหมือนเดิมนะครับผม
หรืออยากให้ทำคอนเทนต์ประเภทไหนเพิ่มเติมก็บอกได้ครับ
จะพยายามหาเวลาทำให้ละกันนะครับผม โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันจน <laughs> ถึงท้ายคลิปแล้วกันนะ
นะ
คลิปน่าจะยาวนะวันนี้นะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ